ทุกคนคะ วันนี้ก้อยจะพาทุกคนมาตามรอยพี่พีทอีทแหลกกันนะคะ ที่ร้านจอมโหด Delivery สาขามีนบุรีค่ะ โดยพี่พีทแนะนำว่านะคะ ไอศครีมของทางร้านอร่อยมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะรสนมฮอกไกโดค่ะ และทางร้านนะคะ ก็ยังมีไอศครีมอีกหลายรสชาตินะคะ ให้มาลองชิมกันด้วยนะคะ และสำหรับนักกินจุหน้าใหม่อย่างก้อยนะคะ วันนี้จะมาลองชิมกันทุกรสชาติเลยนะคะ จำนวนทั้งหมด สามสิบ ถ้วยด้วยกันจ้า ขอบอกเลยว่าไอศครีมรสนมฮอกไกโดนะคะ อร่อยมากๆจริงๆค่ะ ให้รสชาติหอมหวานมันนะคะ แต่ว่ารสอื่นๆนะคะ ก็มีรสชาติที่อร่อยไม่แพ้กันเลยนะคะ วันนี้ก้อยจะต้องทานไอศครีมทั้งหมด สามสิบ ถ้วยนะคะ โดยที่แต่ละถ้วยนั้นนะคะ จะมีปริมาณ สองถึงสาม สกู๊ปด้วยกันค่ะ สำหรับนักกินหน้าใหม่อย่างเราต้องทำให้ได้ค่ะ เดี๋ยวทุกคนมาดูกันนะคะ ว่าก้อยจะทานไอศครีมได้หมดทั้ง สามสิบ ถ้วยไหมนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก้อยก็ได้ทานซี่โครงย่างแล้วก็ทะเลถังไปแล้วนะคะ หลังจากนี้แล้วก็คือมาตบท้ายด้วยของหวานกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะ ก้อยทานไปทั้งหมด สิบเจ็ด ถ้วยแล้วนะคะ ยิ่งทานก็ยิ่งอร่อยค่ะ มาลุยต่อกันเลยจ้า สำหรับก้อยนะคะ ก็เพิ่งจะเริ่มเป็นนักกินจุนะคะ ประสบการณ์ในการกินเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะนะคะ แต่ว่าก้อยนะคะก็จะลองไป challenge นะคะ ตามร้านอาหารต่างๆ หรือว่าตามรอยนะคะ พี่ๆนักกินหลายๆท่านนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนาฝีมือในการกินให้มากยิ่งขึ้นค่ะ และด้วยความเย็นของไอศกรีมนะคะ ทำให้อุณหภูมิของร่างกายลดลงค่ะนะคะ อาจจะส่งผลให้ก้อยเนี่ยทานไอศกรีมได้ช้าลงค่ะ เดี๋ยวก้อยขออนุญาตแอบใส่เสื้อกันหนาวนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะ เหลือไอศกรีมเพียงหกถ้วยแล้วนะคะ ทุกคนมาช่วยลุ้นกันดีกว่าว่าก้อยจะทานหมดไหมจ้า เอาใจช่วยและกดหัวใจพร้อมกับนะคะ ฝากกดติดตามช่องเจ๊ก้อยโซ้ยแหลกด้วยนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กแต่กินจุคนนี้นะคะ จะได้มีกำลังใจในการฝึกการกินจุต่อๆไปค่ะ หมดแล้วค่ะ สามสิบ ถ้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ